เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสมัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสงฆ์ตัวโรโกาวิทูวนุตโตวิสตัปปสัลถิสัทธาเทวมนุตสานังพุทโธภคควาติสิบธรรมานุสติสวะขาตัวภควาตาธมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิตปสิโกโอวนัยิโกปัจจตังเวทิตถโพวิญยุหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกัสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกัสังโฆยะยะปฏิปันโนภควาโตสาวกัสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆยานทิฏฐังจัตตาริปุริสัตยุทาดิอัตถุริสปุขะราเอสะภะคะวัโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตะดังปุญญเขตตังโลกัสสาติสิองสั ตวะสัคตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังที่ตั้งเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะสโสทินานัสสันตุปัตวะสเปตุขาวุปัตสเมนตุเตสัตวะธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัตสมมณังธรรมเตเชนัสโสทินานัสสันตุปัตตวะสเปปยาวูปัตสเมนตุเตสัตวะสังการัตนังโอสถังอุตมังวรังอหุนยังปาหุนัยยังสัง เชน,น,น,นัตโสตินานัตบรรทุปตะวัสเพโลข้าวุปตะกัณฑเต๑๓พระกถาชินนับัญชนชัยยะสนาคตาพุทธาเชวตวังมาเชวตวามาลังสังวาหะนังจตุสัจจาสะพังรัสังเยปิวิงตุสระรัสังเยปิวิงสุนาราสะภาตันทังกาลาทยพุทธาเทาวีสตินยายกาสัพเพปติติตาไอห,หังมาตะเกเต,เตมุริสระ สีเสปฏิทิโตไมหังคุทโฑธรรมโอทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังกุเลจปะปุณากัลโคอัตถายเมอนุรุตโธสาริปุตโตจัตถากิณิโกตัญโยปฏิฆาคัตมิพอคาลาโนจะวะมะเกทักขิเนสวะเนไมหังพาสุงหานันตาอุลากัตะโปจะมหานาม พิโตมุติุงกขาบุกุมาละกัสสโุเทโลมะเหสีจิตตวะทะโกโสไมหังมะทะเนนิจังปฏิทาสิคุณนาตะโลกุณโนังคุณิมาโลจะอุปาลีนะกะสีวะลิเทลาปัญจิเมชาตนาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทระวิชิตะชินาสาวะกะเอตยาสีติมหาเทระชิตาวุตโตชิโนละตะชะตันตาสินเตเฉนะอังคัมังเคสุสันติตะรัตนังโปรโตอาสิ

ตไม่หิุวิหรตงไม่เหตตเดชะถ้าเดริโตังสเปเตมหาปริสาสัพพาที่เจวามันโตสุขุโตสุรักโขชิตาลุภาเวนะชิตโตปัทโธธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโขสังฆานุภาเวนะชิตันตลาโยสัทรมานุภาวบาริโตจะามีขนณาัรรลนิติสิบสี่บทสวดพาหงมหาการ พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวทันตังคีเมคารังอุทิตโคราสเซนมารังทานาที่ธรรมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาววัตุเตช้ยมังขดาณิมาราติเลกามปิยุตชิตตะัพปะลัตติงโกดัมปนาลาวกกมัคขมาทัทธายขังขันติสุทันตว,วิธินาชิตตวามนินโทตันเตชะสาววัตุเต ชัยมังคารานินาราคิลิงขะชวันังอติมัตตภูตังทาวกิจักกรมเส,สนีวสสุตารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามณินโทตันเตชะสาพวัตุเตชัยมังคารานิปุกคิตะกะมติหัตะสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทงังโกริมารวันตังอิ พิสังขตมโนชิตตวามิินโทตันเตสสาปวัตุเตชัยมังขราณิกตตวานักตธรมุทนังอิวคับปินิยาจินจายตุตวจนังชนกายมัดเจสนเตนโสมาวิธินาชิตตวามิลินโทตันเตจะสะปวัตุเตชัยมังขราณิ ัจจังวิหายามติสัจจกวาทัเกตุงวาธาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริตตุชิตวามลินโทตันเตจะสาบาวตุเตชยมังคารานินันโทบันันทพุชกังวิปุตังอิติงปุทเตนะเทระปุฉเคนะธรรมาปยันโตอิ ทูปเทสวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพรวัตุเตชัยมังคารานิทุกคาหัติทิพชเคนาสุาตาตะหัตทั้งพัมมังวิสุทธิจุดติมิติปากาพิธานังญาณาคเท е นวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคารานิเอตาปิพุทธชัยมังคะอตัตคาถาโยวาจโนุทินาทิเนสลเตมตันที ตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมคังสุขังอธทิกมัยยนโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพานีนังปูเลตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจฉวัชเชนะโอตุเตชยมังหารังยันโตโพธิยามูเลสักกายาน ชยันโตโพธิยามูเลสักกานังนันทิวัตโนเอวังเตวังวิชโยหิเชยาสุเชยมังกาเลอปราชิตปัลลังเกศีเซปตวิโปกะเลอภิเสเกษาปพุทตานังอัปคัปปตุปโมตติสุนักกะตังสุมังกะตัง ปทักขิเนพระวัตตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติพระวันตุเตพระวัตตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพตะมารุภาเวนะสัทธาสุติพระวันตุเตพระวัตตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังคารุภาเวนะสัตธาสุติพระวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคเรโพทิคเรตะ,ตะหิงตะหิงตาธรรมมาทาเนนาวันตุปูชิตาโสทิงกะรนเตทวิหาระมันทะเร เทราจักมัดชานาวกาจะพิคโวสาลามิกาทานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานาคูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาพุช,ชาเยปิจอันะสัมภาวาสังเสทชาตาอัตโโวปปาติกานิยานิกังธรรมมาวารังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขาดสักโรนตุสังขยัง คาตุจิรังสตังธัมโมธัมมาทลาจะปุลาสังโฆโหตุสัมมาโควะอัตถายาจาริตายาจาอัมเหรักตุสัตธัมโมสัพเพปิธรรม มัจจาริโนวุทธิงสัมปาปุเนยยามาธรรมเมอริยปปเวทิเตปะสัน,นาโหตุสพเพปิปะติโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตู ทิ้งภาวาจะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนปาชังรักขันตุกสัพพาทาสิบหกเทวตาอุยโยชนะ ทุกับปตตาจะนิทุคขาพยาปตตาจะนิพยาโสกับป,ปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพ,พสัมปต,ต,ติสิทธิยะทานังทัันตุสัตธายาสีลังหลักขันตุสัพ พัทธาภาวนาพิลตตาโหนตุขันชนตุเทวตาคาตาสิบเจ็ดสุมังคระคาถาโหนตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตที่โหนตุนิรันตระงโหนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพรมานุภาเวนะ สดที่วนตุนีิรันตังวนตุกสัพพังสุบังคังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆาลุภาเวนะสดที่วนตุนี้รันตังสัพเพพุทธาพรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักพังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทตาปรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักพังพันธามิสัพปโะ ยังมะรังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัปปตาปเจกานันจะยังมารังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัปปตาปเจกานันจะยังมะรังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัปปตาปเจกานันจะยังมะรัง อรหันตานันจะเตเชน่ะรัคังมันธามีสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังมรังอรหันตานันจะเตเชน่ะรัคังมันตามีสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังมรังอรหันตานันจะเตเชน่ะรัคังมันตามีสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังมรรอรหันตานันจะเตเชน่ะรักังมันธามีสัพพะโส งแห่งการบูชาพระรัตนนายด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งหวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดา โฆาในการสวนพระไตบปและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดทา ส่วนของข้าพเจ้าทั้งหลายอังเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาขอน้อนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบ่นบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัตตาลูกสวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาดุลขอจงปลอดจากระชภัยทั้งปวงผลจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะ สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเนนร็จในกามีปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาการ์กะะเจริญด้วยจัตุรพิษพิพอดใช้ทั้ง4ประการคืออายุวันนสุขภรัเถุขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านุก